สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Toyota Hi-Torque ตัวนี้นะครับผม เดิมๆนะครับไฟลูกค้าไม่สว่างนะครับผมลูกค้าได้มาปรับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับตัวนี้ลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับผมตัวนี้มาพร้อมบัลลัด Quick Start 45 วัตต์นะครับผมพร้อมด้วยกรอบแหวน LED เบียมสไตล์นะครับและขัดเคลือบหน้าเลนส์ใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่นะครับวงแหวนจะติดทันทีนะครับผม ไฟต่ำครับ ลูกแก้ว 9.1 นะครับชัดเจนนะครับผมไฟสูงครับ เย็นนะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับ ไฟสูงครับนี่กลางวันนะครับผมลูกแก้ว 9.1 Black Edition เส้นคัตออฟคมๆจริงๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ไฟสูงครับ ชัดเจนนะครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับผมอย่าลืมนะครับรถเก่ารถใหม่แล้วก็สามารถดูแลรักษาให้ท่านได้นะครับขอบคุณครับ